5 ครีมอาบน้ำแชมพูที่กลิ่นเหมือนน้ำหอมแบรนด์ดัง ตอนที่ 2 เหมือนมากครับ เหมือนผมใช้ครีมอาบน้ำที่ผลิตโดย Dior สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วนะฮะวันนี้ครับผมจะมาทำคลิปคลิปหนึ่งครับที่มีคนเรียกร้องมามากๆนะครับว่าอยากให้มันมีตอนที่ 2 มากนะครับคือคลิปครีมอาบน้ำและแชมพูครับที่กลิ่นเหมือนน้ำหอมแบรนด์ดังเลยนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะสัมผัสประสบการณ์เช่นการใช้น้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์นะตอนเวลาอาบน้ำครับคลิปนี้คุณมาถูกทางแล้วครับคลิปที่แล้วครับถ้าเกิดใครได้ดูเนี่ยเป็นคลิปที่โอ้โหทำแล้วคนดูรวดเร็วมากครับผมลงมาไม่ถึงเดือนอะน่าจะ300,000 วิวแล้วมั้งครับทีนี้เนี่ยในคลิปนั้นครับใต้คลิปคนดูนะครับ Subscriber ของช่อง Scent of Byrd นะก็มาแชร์กันเต็มไปหมดเลยครับตัวนี้ครับพี่เบิร์ดไปลองกินเหมือนตัวนั้นตัวนี้เลยเหมือนเป๊ะกลายเป็นว่าผมจะมาป้ายยาคนอื่นนะผมโดนป้ายยาซะงั้นผมก็เลยไปซื้อลองมาหมดเลยครับแล้วครับมันก็เกิดคลิปนี้ขึ้นมาครับเอามา 5 ตัวครับที่กลิ่นเหมือนน้ำหอมแบรนด์ดังแบบสุดๆนะครับไม่พูดทำเพลงครับไปพบกับ 5 ตัวนี้กันเลยครับไป ตัวแรกครับเป็นครีมอาบน้ำครับถ้าเกิดคุณชอบกลิ่นของน้ำหอม Versace รุ่น Eros นะฮะคุณจะชอบครีมอาบน้ำตัวนี้ครับมันคือ Tros Coupe ครับ ตัว Eros เนี่ยผมมีเป็นครีมอาบน้ำมาเลยนะครับ คือเวลาอาบเทียบกันจริงๆ Tros Coupe ผมว่ามันจะออกแป้งเย็นโปรเทคใส่เข้าไปมากกว่า Versace Eros เนี่ยอาจจะติดหวานกว่านะครับสองตัวนี้เนี่ยผมว่าเหมือนกันสักประมาณ 70% เอางี้ดีกว่ากลิ่นเจ้า Versace Eros ใครไม่เคยดมนะครับ มันจะเป็นน้ำหอมที่เหมาะมากๆนะสำหรับแบบวัยรุ่นนะอายุแบบ 25 ลงมาแล้วแบบชอบไปเที่ยวผับอะไรเงี้ยครับ จะกลิ่นเหมือนพวกหมากฝรั่งมิ้นท์นะครับ ติดหวานๆนิดนึงนะ เพราะว่ามี tonka bean นะครับอยู่ในนั้นสดชื่นเข้าถึงง่าย แต่ก็ติดหวานเพิ่มเซ็กซี่นิดนึงนะครับ performance ดีด้วยนะครับติดทนมากๆช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมถ้าเกิดแบบคุณเซียนแบบอยากไปผับมากนะครับฉีดไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ช่วงนี้นะครับใช้ตัวนี้ครับ Tros Coupe ครับผมบอกเลยว่าเปิดผับอยู่ในห้องน้ำแน่นอนนะครับตัวนี้ราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลครับ450 มิลนะราคาอยู่ประมาณ189 บาทนะครับซื้อได้ที่วัตสันท็อปมีหมดนะครับถ้าคุณอยากเปิดผับอยู่ในห้องน้ำนะตัวนี้เลย ตัวต่อไปครับเป็นยาสระผมครับถ้าเกิดคุณชอบน้ำหอม armani ครับ Acqua di Gio Profumo ครับยาสระผมไหนมันจะไปเหมือนมันมีครับมันคือ Clear Men Cristiano Ronaldo ครับ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละนะยิงเสร็จนะตอนผมใช้แรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมือนแต่พอใช้ไปใช้มาเนี่ยเฮ้ยมันแยกยากผมให้แบบเหมือนสัก 80% อย่างนี้ดีกว่า Acqua di Gio Profumo ครับถ้าเกิดคุณไม่รู้จักไม่เป็นไรครับแต่คุณต้องรู้จักตัว original ของมันมันคือตัว Acqua di Gio ขวดใสๆครับกลิ่นจะออกแนวน้ำทะเลเเค็มๆครับ เวลาฉีดสดชื่น เหมาะกับผู้ชายแบบออกกำลังกาย ผู้ชายแบบมีกล้ามหน่อยเนี่ยแบบไปชายทะเลชิลอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวขวดสีดำเนี่ยเท่กว่าเคร่งขรึมกว่าติดทนกว่าหรูกว่าเหมาะมากๆกับใส่ออกงานใส่ไปทำงาน มันจะดูน่าเชื่อถือดูเคร่งขรึมดูเท่นะครับ performance ค่อนข้างดีนะติด 7-8 ชั่วโมงนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากเป็นคนเคร่งขรึมในห้องน้ำครับสระผมไปเคร่งขรึมไปกัดกรามตัวเองไปครับ CR7 ครับ Men Clear นะครับเหมือนมากๆนะครับราคาก็ไม่แพงอีกแล้วครับขวดปั๊มเนี่ย435 มิลมั้งน่าจะอยู่ประมาณ 189 บาทอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าทีเด็ดครับ Clear Men CR7 นะครับ แล้วก็ Acqua di Gio Profumo ฮะโอเค ต่อไปครับตัวที่ 3 ถ้าเกิดคุณชอบน้ำหอม niche สุดแพงอย่าง Maison Francis Kurkdjian Aqua Universalis แล้วล่ะก็มันมีครีมอาบน้ำตัวหนึ่งที่เหมือนมากครับ ตัวนั้นก็คือ Yobelle Cherry Blossom and Milk ตัวนี้ได้มาอย่างบังเอิญมาก ๆ ครับ เพราะว่าพี่ SP สายป่านครับ เป็นคนมาบอกผมเลยว่าเนี่ยเบิร์ดคุณต้องไปลอง Yobelle Green Tea and Milk ครับ ตัวนั้นเนี่ยพี่สายป่านบอกว่ากลิ่นมันเหมือนกับ Jo Malone English Pear Freesia ครับแต่ผมไปซื้อที่Watsons ครับ มันขาดตลาดไปแล้วมันหาไม่เจอครับ ผมก็จะถอดใจแหละ เหลือบเห็นตัวนี้ครับ ตัว Cherry Blossom นะ เฮ้ย ดมไปดมมาแม่งเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่มากครับ เพราะว่ากลิ่นมันไปเหมือนกับ Aqua Universalis ซึ่งเป็นน้ำหอมที่ผมคลั่งมากตอนนี้นะครับ ไม่เชื่อเลยว่ามันจะมีน้ำหอมในกลิ่นเหมือนตัวนี้ได้นะ เพราะว่ากลิ่นมันแบบผู้ดีมากๆ ปรุงได้อย่างเรียบหรูและลงตัวมากๆ รวยแบบไม่พยายาม เอาใช้คำนี้ดีกว่านะครับ ฉีดเลยแล้วกัน คือฉีดปั๊บเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบเข้าโรงแรมแล้วคุณเจอเตียงสะอาดสะอาดที่ซักมันดีมากๆครับอยู่ในโรงแรม 5 ดาวอ่ะบวกกับกลิ่นกับดอกไม้ที่เป็นดอกไม้หรูๆอ่ะเหมือนวางไว้ที่อยู่ข้างเตียงอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายฉีดก็จะให้เป็นอารมณ์แบบคุณชายอะครับถ้าผู้หญิงฉีดเนี่ยจะให้อารมณ์แบบเสื้อขาวนักธุรกิจหรูอะไรอย่างเงี้ยให้ feel นั้น แต่ถ้าเกิดคุณอยากหรูอยากเรียบอยากมีคลาสอยู่ในห้องน้ำนะครับโอ้โหแนะนำเลย Yobelle เลยครับ Cherry Blossom and Milk ครับกลิ่นเหมือนมาก แล้วราคาก็ถือว่าไม่แพงครับ 400 มิลนะอยู่ 189 บาทอีกแล้วนะฮะ ซื้อได้ที่Watsons นะครับ Yobelle ครับ ถือว่าทีเด็ดครับตัวนี้ โอเค ต่อไปนี้ list จะเข้มข้นแล้วครับ 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมที่โด่งดังมากยอดฮิตมากๆนะครับ แต่ผมหากลิ่นที่มันเหมือนให้ได้เริ่มจากตัวที่ 4 ครับ น้ำหอมสุดฮิตของผู้ชายณ moment นี้ครับ จากแบรนด์น้ำหอมชื่อดังและเก่าแก่มากๆของฝรั่งเศสครับ มันคือ Dior Sauvage ครับ ถ้าใครเป็นแฟน Dior Sauvage ครับจะรู้เลยว่ามันเป็นน้ำหอมที่เซ็กซี่นะครับ ติดทนกระจายดีฉีดออกมาจะให้ความรู้สึกสดชื่นจากเกรปฟรุตก่อน แล้วสักพักจะมีกลิ่นเหมือนแป้งเย็นโปรเทคอะมารวมกันแล้วออกมาดูร้ายอะเป็นผู้ชายร้ายๆครับครีมอาบน้ำที่กลิ่นเหมือนเจ้าน้ำหอม Dior ขวดละ 4-5 พันนี้ครับ มันคือ Trot Phil ครับ เหมือนมากครับ บอกเลยครับ เหมือนผมใช้ครีมอาบน้ำที่ผลิตโดย Dior มี Charcoal Active นะครับ ช่วยดูดซับกลิ่น แล้วก็มี Zinc Active ช่วยขจัดความมันส่วนเกินของผิวนะครับ ผมใช้มาก็ถือว่าล้างง่ายครับ ไม่ได้แบบเหนียวอะไรมากมายนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ 450 มิลอยู่ที่ 189 บาทอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับเลข 189 นะครับ ก็ผ่านไปครับ Tros Fuel ครับ ผมให้ 90% และตัวสุดท้ายครับ จะบอกว่าเหมือนที่สุดเลยก็ว่าได้ใน list นี้ครับ ผู้ชายนะถ้าเกิดจะเริ่มใช้น้ำหอมขวดแรกนะส่วนมากจะเริ่มจากกลิ่นนี้ครับ มันคือ Davidoff Cool Water ครับ ถ้าใครรู้จักมันดีครับ เป็นน้ำหอมที่ฉีดง่ายครับ ใช้ยังไงก็หอมนะครับ ฉีดมันจะกลิ่นเหมือนน้ำทะเล แล้วก็มีกลิ่นแบบสะอาดสะอาดออกแฟบๆนิดนึง แต่ออกมาก็หอมมาให้อารมณ์สปอร์ตเหมือนผู้ชายไปเล่นกีฬาแล้ว แต่ที่สำคัญเนี่ย ส่วนมากคนจะชอบบ่นแล้วมันติดไม่ทนนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าติดไม่ทนเนี่ย ผมบอกเลยว่าวิธีแก้คุณต้องอาบน้ำด้วยกลิ่นที่เหมือนมันครับ ซึ่งกลิ่นนั้นก็คือ benice Light Silver ฮะ เหมือนมากๆ ผมให้แบบ 95-100% นะครับ 95-100% นะครับ ถ้าเกิดใครอ่ะผมบอกเลยว่ามีปัญหาว่า Davidoff Cool Water แบบ 4-5 ชั่วโมงหายใช่ไหมให้คุณอาบน้ำด้วย benice Men ก่อนครับ แล้วคุณฉีด Davidoff Cool Water แค่นี้ช่วยได้ละ Davidoff Cool Water และ benice Men ครับตัวสุดท้ายที่ผมบอกเลยว่าเหมือนมากๆครับ โอเคก็ผ่านไปแล้วครับกับ 5 ครีมอาบน้ำและยาสระผมที่กลิ่นเหมือนน้ำหอมแบรนด์ดังแบบสุดๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ส่งไปให้เพื่อนๆที่ชอบอาบน้ำนะครับได้เลยนะครับ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ แล้วก็ฝาก Subscribe ครับช่องนะครับ YouTube Scent of Byrd นะครับ ผมก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำหอมเรื่องกลิ่นต่างๆนะครับ เป็นความชอบเป็น passion ของผมนะครับ ก็จะแชร์ให้ทุกคนนะครับ บ้าน้ำหอมเหมือนกับผมนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ Subscribe นะครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องราวส่วนตัวของ Scent of Byrd นะครับ ไปดูได้ที่ IG ครับ Instagram Scent of Byrd ครับ ในนั้นผมก็รอลงว่าวันนี้ฉีดน้ำหอมอะไรนะครับ ไปกินอะไรทำอะไรที่ไหนชีวิตประจำวันของผมนั่นเองนะครับ ไปตาม follow ได้ที่ Instagram นะครับ Scent of Byrd นะครับ แล้วสุดท้ายครับ อัปเดตเรื่องราวข่าวสารน้ำหอมนะครับ หรือว่าอยากจะดูคลิปนี่แหละ แต่ถนัดดูใน Facebook มากกว่าใน YouTube นะครับ ไปดูได้ที่แฟนเพจ Facebook Scent of Byrd นะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดนะ Stay safe ครับ เว้นระยะห่างให้ดีครับ ล้างมือประจำนะครับ เป็นห่วงทุกคนมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ มีความสุขกับน้ำหอมมากๆครับ บ๊ายบาย